เป็นกำแพงนะฮะคุณเบญจากับคำถามที่ว่าอยากถามว่าการมีอีกฝ่ายเข้ามาในชีวิตดีอย่างไร และตั้งแต่มีอีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนครับ โอ้คำถามนี้เป็นคำถามแบบ ถือว่า ทดสอบเหมือนกันนะอ่ะคุณซีคุณมิวครับเชิญตรงกลางได้เลยครับ อ่ะตอบคำถามแรกก่อน
อยากถามว่าการมีฝ่ายเข้ามาในชีวิตดีอย่างไรตอบสั้นๆเลยครับว่าดีมากๆครับผม ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้อวยเพราะว่ามันดีจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรให้กันมากจากด้วยนิสัยของเราแบบ คล้ายๆกันมีความชิลแล้วก็เย็นเหมือนกันครับผมเรารู้สึกดีมากๆเขินพูดอะไรตรงนี้
อุ้ย
และตั้งแต่มีอีกฝ่าย
ตัวเองเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนก็เมื่อกี้ได้บอกแล้ว
รู้สึกว่าตัว โอ้โหสิ่งที่เด่นชัดตอนนี้คือเมื่อก่อนเราแบบ คูลๆอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้ยังบ่นกับเฮียเมื่อกี้ยังบ่นกับหนูเลยว่า เนี่ยเฮียอยู่กับหนูจนใช้ภาษาหนูแบ๊วหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮียกลายเป็นน้องซีไปแล้ว
กลายเป็นน้องซี เอ้ยหรือว่าหนูอาจจะได้ความเฮียจากตัวเฮียไป
ก็มีบ้างอาจจะแบบ อะไรอย่างเงี้ย
คุณทั้งสองคนเคยแบบหัวชนกันแล้วสลับนิสัยกันไหมฮะ ช่วงหลังนี้พวกคุณสองคนดูเปลี่ยนกันนะฮะ
สลับกันเหรอครับ
ดูมีความรู้สึกว่าแต่ก่อนคุณซีจะมีความแบบคูล
ใช่ใช่
ทุกวันนี้คุณดูแบบตัวเล็กลงใช่ว่าตัวเล็กลงนะฮะคุณซีนะ
soft ลง ดูรู้สึกว่าตัวเองดู soft ลงครับผมเพราะว่าก็หนูพูดนุ่มนุ่มนิ่มอ่ะ จริงก็เวลาหนูพูดแล้วหนูพูดแบบนิ่มๆอะไรเงี้ย
จริงก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะ
อืม
น้องดิวล่ะครับผม
ครับดีอย่างไรก็ดีทุกอย่างเลย
ไม่เราอวยไม่เราอวย
ไม่ได้โอ้เอาจะไม่ดีจะ อืม
หนูจะพูดอะไร
จะกลายเป็นเฮียนิวแล้วนะฮะ
ไม่มีอะไร ครับก็จะบอกว่ามีเฮียก็ดีมากๆแบบมากๆครับถ้าไม่มีก็ ไม่รู้จะเป็นยังไง
โอ้
แต่ก็ไม่ คิดว่าก็คงไม่มีวันที่จะไม่มีเฮียหรอก เพราะว่าเรารู้จักกันแล้วเราก็จะ อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ ตลอดแน่นอน
มันควรเป็นหนูที่เขินเฮียไม่ใช่เหรอครับพี่
เอา
ครับผม
ก็
ก็คือเรารู้จักกันแล้วใช่เราก็จะ support ดูแลกันไปนานๆครับผมที่เราสองพูดกันไว้
อืม
นี่นะฮะกับคำตอบเมื่อกี้ที่ผม
ก็เปลี่ยนไปอยู่เหมือนกันนะครับแบบรู้สึกว่าได้ความ แบบ ความ แสบเหรอ แปลก แปลกอ๋ออันนั้นก็ได้มาเหมือนกัน
แล้วแปลกเหมือนกันนะครับ
ก็แปลกหมดนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็ได้ความมาดแบบความคูลความแล้วก็
อ่า
ไม่ต้องเกรงก็ได้ <laughs> นั่นแหละครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการแบบทำงานเยอะแยะมากมายจากเฮียเลยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียมากๆเลย
โอ้ ถือว่าทั้งสองท่านถือว่าทั้งสองท่านก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าในการอยู่ด้วยกัน